เรามาดูเนื้อหามวลสารและจุดสังเกตของพระคงจังหวัดลำพูนสีดอกพิกุลองค์นี้กันอย่างใกล้ๆนะครับ ด้วยกล้องขยายกำลังสูงว่าจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับ
Ready go? One, two, three.
ในตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูพิมพ์ทรงและเนื้อหามวลสารของพระคงสีดอกพิกุลจังหวัดลำพูนกันนะครับ ดูว่าจะมี พิมพ์ทรงเนื้อหามวลสารนะครับและลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ตัวลักษณะพิมพ์ทรงของพระคงนะครับ เราจะเห็นว่าพระคงนะครับก็จะมีพระเป็นพระนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าพระรอดนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวองค์พระนะครับก็เศียรก็จะเป็นเศียรกลมนะครับ มีรัศมีนะครับ ส่วนซุ้ม ขอบ ด้านในของพระนะครับ ก็จะเห็นเป็นรูปซุ้มเป็นใบโพนะครับ เป็นโพใบนะครับ เห็นเป็นใบโพชัดเจนนะครับ ตัวองค์พระนะครับก็จะเห็นรัศมีสองข้างนะครับ ที่ออกมาจากตัวองค์พระนะครับ ที่เป็นสองเส้นนะครับ ตัวแขน ที่เป็นแขนที่วางบนหน้าตักนะครับ ก็คือแขนข้างซ้ายของพระก็เห็นว่าเป็นตั้งฉากชัดเจนนะครับ เป็นฉากเลยนะครับ ส่วนแขนขวานะครับก็จะเห็นเป็นโค้งลงมาครับ แล้วปกไว้ที่ตัวขานะครับ ขาพระก็เห็นการซ้อนทับกันชัดเจนนะครับ ตัวฐานพระก็จะเห็นเป็นโพเม็ดนะครับ เป็นเม็ดกลมๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นค่อนข้างอูมนะครับ เห็นรอยกด พิมพ์ชัดเจนครับ เห็นตัวนิ้วมือนะครับ นี่เรามาดูมิติต่างๆขององค์พระนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเราดูไปแล้วนะครับ อันนี้ดูจากด้านบนนะครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับ ที่เป็นเส้นที่เป็นเหมือน แตกเป็นใบโพออกไปนะครับ ข้างๆนะครับ เป็นแฉกนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนครับ ก็จะเห็น เส้นริ้วของรัศมีนะครับ ที่อยู่ข้างองค์พระนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากข้างๆครับ ก็จะเห็นเป็นเส้น ชัดเจนนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิติทางด้านข้างขององค์พระนะครับ ก็จะเห็นเส้นรัศมีนะครับ เราดูขนาดขององค์พระนะครับ พระคงเนี่ยมันจะมีความกว้างประมาณ 1.2 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนะครับ ก็องค์อื่นก็จะน่าจะมีความกว้างใกล้เคียงกันนะครับ สูงก็ประมาณ 3.3 เซนติเมตรนะครับ เราใช้ตัวไม้บรรทัดลองวัดดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาดคร่าวๆโดยทั่วไปของพระคงนะครับ นี่การพิสูจน์การดูดกับแม่เหล็กนะครับ ไม่ใช่การพิสูจน์พุทธคุณนะครับ เพียงแต่ เป็นการทดสอบดูว่าเนื้อหามวลสารของพระนะครับ มีแร่ธาตุนะครับ ที่เป็นส่วนผสมอยู่ที่สามารถถูกแม่เหล็กดูดได้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะดู ลักษณะเนื้อหามวลสารนะครับ หรือว่าพิมพ์ทรงกันอย่างใกล้ๆทางด้านหน้าด้วยกล้องขยายนะครับ นี่บริเวณใบหน้าของพระนะครับ เราก็จะเห็น ตัวเนื้อหามวลสารเนี่ยที่เป็นเนื้อดินเนี่ยก็จะเป็นเนื้อดินค่อนข้างละเอียดนะครับ ในซอกพระเราจะเห็นความแห้งของตัวพื้นผิวนะครับ ที่คอก็จะเห็นเป็นชายจีวรนะครับ เป็นโค้งเป็นวงชัดเจนครับ พระเห็นหูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็น ซุ้มใบโพธิ์นะครับก็จะแตกแยกขึ้นไปจากตัวรัศมีนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นชัดเจนนะครับ นี้ที่ขอบด้านข้างก็จะเห็นรัศมีของตัวองค์พระชัดเจนนะครับ นี่ก็จะแตกไปนะครับไปที่เป็นก้านของโพนะครับ อันนี้ก็จะเห็นเป็นเส้นชัดเจนนะครับ นี่รัศมีข้างนึงนะครับท่านจะเห็นนะครับว่าจะเป็นเส้นแต่พื้นผิวที่ไม่ถูกผิวสัมผัสจะมีความแห้งนะครับ นี้ขาเห็นการซ้อนทับกันชัดเจนครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานที่เป็น บัวเม็ดนะครับ ที่ซอกนะครับที่ไม่ถูกผิวสัมผัสท่านจะเห็นความแห้งของตัวเนื้อพระนะครับ เนื้อพระก็จะมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ที่ข้อเราจะเห็นเป็นเหมือนกำไลนะครับ ตัวแขนข้างซ้ายของพระก็จะค่อนข้างล่ำนะครับอันนี้ก็จะเห็น ที่ผิวนะครับก็จะเห็นความแห้งของพื้นผิวนะครับ ที่คอเราก็จะเห็นเส้น ที่เป็นจีวรครับที่เป็นโค้งเป็นเส้นชัดเจนนะครับ พระเราเห็นหูสองข้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น เหมือน พระศกนะครับ เนื้อพระก็มีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ นี่เรามาดูทางด้านหลังด้านหลังเราจะเห็นว่ามีรอยกดพิมพ์นะครับมีรอยจิกเข้าไปที่ก้นนะครับเห็นรอยนิ้วมือนะครับ นี่เรามาสังเกตดูเนื้อพระก็จะเห็นว่าเนื้อพระเนี่ยมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับก็จะเห็นรอยนิ้วมือที่กดพิมพ์ชัดเจนนะครับ ท่านจะเห็นนะครับร่องรอยการกดพิมพ์นะครับเห็นความแห้ง ของตัวพื้นผิวพระนะครับ นี่เห็นรอยนิ้วมือชัดเจนมากนะครับ เราดูด้านข้างขององค์พระนะครับด้านข้างเราจะเห็นรัศมีนะครับ เห็นตัวเส้นของใบโพธิ์นะครับที่ เป็นเส้นอย่างชัดเจนทั้งสองข้างครับก็จะเห็นเส้นรัศมีขององค์พระนะครับ เราเห็นว่าแขนข้าง ซ้ายขององค์พระก็จะหักตั้งเป็นฉากเลยนะครับไปวางที่บนหน้าตักนะครับอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนทางด้านข้างนะครับ นี่เราขยายดูทางด้านข้างนะครับอันนี้เราก็จะเห็นเส้นที่แตกออกมาจากตัวรัศมีนะครับที่เป็นเส้น กิ่งไม้นะครับที่เป็นกิ่งของใบโพธิ์นะครับเห็นเป็นเส้นชัดเจนครับใบโพธิ์ก็จะเห็นเป็นใบโพธิ์นูนขึ้นมาชัดเจนครับ ตัวผิวขององค์พระก็จะมีความแห้งค่อนข้างสูงนะครับ ท่านจะเห็นนะครับความแห้งของผิวพระนะครับ อันนี้บริเวณรัศมีนะครับ ท่านเห็นที่ซอกแขนครับมีความแห้ง แขนนี้ก็จะตั้งฉากนะครับ เห็นเป็นเหมือนกำไลนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตนะครับ เป็นเหมือนกำไลที่ข้อพระกรของพระนะครับ นี้บริเวณฐานนะครับ ก็จะเห็นความแห้งนะครับ อันนี้บริเวณฐานบัวเม็ดนะครับก็จะเห็นเป็นเม็ดกลมๆนะครับ ที่ซ้อนเข้าไปอยู่ตรงซอกนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ นี้จะเห็นนะครับว่าแขนที่ไปวางเนี่ยจะมีความตั้งฉากนะครับ พระก็เห็นหูชัดเจนนะครับเห็นหูเห็นตานะครับ เห็นความแห้งของพื้นผิวนะครับ เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นนะครับ ซุ้มรัศมีนะครับชัดเจนนะครับ เห็นกิ่งโพนะครับ ด้านบนนี้จะแยกเป็น3แฉกนะครับตรงกลางแฉกหนึ่งนะครับเห็นเป็น3เส้นนะครับ ส่วนใบโพเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนมากนะครับที่เป็นรูปใบโพนะครับ ตัวเนื้อพระเนื้อดินนะครับก็จะเห็นว่ามีความละเอียดค่อนข้างสูงนะพระก็เห็นหู ชัดเจนครับ ตัวซอกพระเนี่ยเราจะเห็นว่ามีความแห้งครับ ตรงหน้าอกนะครับตรงคอเนี่ยเราจะเห็นความโค้งของเส้นจีวรชัดเจนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นรัศมีข้างองค์พระนะครับ อันนี้ก็จะเห็นยังมีคราบกุหลงเหลืออยู่นะครับ เราจะเห็นว่าตัวโพเม็ดนะครับมันจะ ย้อนเข้าไปในซอกนะครับ อันนี้บริเวณแขนที่หักศอกนะครับ ก็จะเห็น ชัดเจนครับว่าตัวข้อพระกรแขนนะครับมีข้อพระกรนะครับเห็นเป็นวง เป็นวงชัดเจนนะครับ หน้าอกพระก็มีลักษณะความนูนนะครับตรงนี้นะครับเห็นเป็นเส้นโค้งชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตของตัว พระคงนะครับ นี้เรามาดูทางด้านบนนะครับก็จะเห็นว่า จะมีเส้นนะครับที่เป็นกิ่งโพนะครับ ตรงออกมานะครับแล้วแตกออกเป็น3เส้นนะครับก็จะเห็นใบโพมีลักษณะชัดเจนครับพระคงก็จะเป็นพระพุทธเจ้านะครับที่นั่งอยู่ใต้ต้นโพนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าจะเห็นเป็นใบโพชัดเจนครับเห็นรัศมีของพระนะครับ อันนี้ก็จะเห็นการซ้อนทับกันของหน้าตักนะครับเห็นการซ้อนทับของขา ชัดเจนครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นเรียวแหลมนะครับ ที่ข้อพระกรนะครับก็จะเห็น ที่แขนพระที่ไปวางบนหน้าตักนะครับจะเห็นตัวข้อพระกรเนี่ยชัดเจนครับเห็น แขนเนี่ยตั้งไปเป็นมุมฉากชัดเจนครับ แขนข้างนี้ก็จะดูแนบกับตัวพื้นหลังขององค์พระมากกว่า แขนที่ไปปกบนหัวเข่านะครับหัวเข่าที่ถูกปกก็จะเห็นว่ามันยื่นออกมามากกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพระคงนะครับ นี้เรามาขยายดูทางด้านบนนะครับก็จะเห็นเป็นเส้นชัดเจนครับแล้วแตกออกมาเป็น3เส้นนะครับเห็นเส้นเห็นใบโพธิ์นะครับอันนี้ก็จะเห็นเป็น3เส้นชัดเจนนะครับ ใบโพก็จะเห็นนูนออกมาชัดเจนมากนะครับ ก็ใบโพก็ดูมีลักษณะอ่อนช้อยนะครับที่กิ่งของโพนะครับ อันนี้ที่คอพระนะครับเราจะเห็นเป็นเส้นโค้งชัดเจนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นมือที่ วางบนหน้าตักนะครับจะเห็นข้อพระกรนะครับ นี้รัศมีนะครับก็จะเห็นความแห้งของตัวเนื้อพระนะครับ นี้ก็จะเห็นการซ้อนทับชัดเจนครับอันนี้ก็จะเป็นฐานบัวนะครับก็เห็นว่าตัวเม็ดบัวนะครับกับเม็ดกลมๆมันแทรกเข้าไปอยู่ใต้ซอกนะครับ นี่ก็จะเห็นชัดเจนครับ นี่ก็จะเห็นว่าตัวพระเนี่ย การทำแกะแม่พิมพ์ค่อนข้างมีมิตินะครับ นี่เรามาทดสอบนะครับ ทดสอบเอาพระคงลองตรงนี้นะครับลองดูด กับแม่เหล็กดูนะครับ ใช้แม่เหล็กประมาณ70กิโลนะครับก็จะเห็นว่าสามารถ ถูกแม่เหล็กดูดได้นะครับแต่ว่าก็ค่อนข้าง มีแรงค่อนข้างอ่อนนะครับแต่ก็ยังดูดอยู่นะครับ ส่วนใหญ่พระคงพระรอดนะครับก็จะทำปฏิกิริยากับแม่เหล็กนะครับถูกแม่เหล็กดูดได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าถูกแม่เหล็กดูดได้เช่นกันนะครับ เราก็ได้ดูนะครับ ทางด้านหน้านะครับ ด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะครับดูว่าลักษณะเนื้อพระเป็นอย่างไรนะครับก็เห็น จุดต่างๆที่เป็นจุดสังเกตครับอย่างเช่นที่คอก็เห็นเป็นเส้นโค้งนะครับ ตัว พวกโพใบโพนะครับก็จะเห็นเป็นเส้น ชัดเจนครับมีความสวยงามนะครับตัวเนื้อพระก็มีความละเอียดนะครับ อันนี้ก็จะเห็น ตัวลักษณะของพิมพ์พระนะครับว่ามีความประณีตนะครับค่อนข้างสวยงามนะพระมีหูมีอะไรชัดเจนครับ นี้เราได้ดูทั้งด้านบนนะครับด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะนำให้มาให้ท่านดูนะครับเพื่อเป็นกรณีศึกษาในการศึกษาพระคงนะครับ ก็พวกพระคงก็จะเป็นพระที่เมื่อก่อนมีคนนิยมค่อนข้างมากนะครับอย่างพวก พี่ที่เป็นนายทหารเนี่ยก็จะนิยมเป็นค่อนข้างสูงนะครับ นายทหารเมื่อก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยสงบกันนะครับเวลาไปประจำการเนี่ยก็จะมีพวกพระพวกนี้ติดตัวไปด้วยนะครับที่นำมาให้ท่านดูก็เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ ในการดู พิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหามวลสารของพระคงนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาและสะสมนะครับ ก็จบตอนนะครับการศึกษาพระคงดอกสีพิกุลจังหวัดลำพูน นะครับก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ
โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Asawararit Easy Life Channel